สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาไหลมองอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง ไหลมองน้อยครับ มอง 3 เซนครึ่งครับ 16 เซนครับ เกล็ดเส้นอยู่เครื่องกลางครับพี่น้อง วันนี้เราก็มาพ้อกันรอบบ่ายๆครับ บ่าย 2 โมงครับ รอบนี้ก็เป็นรอบที่สองครับพี่น้อง ปลาถืก ปลาขาวถืกครับ ปลาย่อน ไปเบิดเกือบทุกลำครับ มื้อนี้ฮู้จักอยู่ว่าได้ไปสองรอบครับพี่น้อง รอบนี้ก็คือจบครับ มื้อละสองรอบแล้วครับ เฮือหลายครับ กลางคืนก็บ่ค่อยมีเฮือครับ มีอยู่สองสามลำครับพี่น้อง บ่าวดอนก็สิมารอบกลางคืนอีกครับ มื้อแลงนี่ครับ มาจอบเบิ่งปลาย่อนครับ ถ้ามันมาครับ ครับ มื้อนี้คนก็หลายครับ มื้อนี้ครับ นี่เพิ่นก็สูบน้ำใส่บักเล่นบักนี่เฮานี่แหละครับนี่ ดันขึ้นพู้นสูงๆครับ เพิ่นดันขึ้นครับ บักเล่นช่วงนี้ก็แพงครับ บักเล่นครับ สี่หน่วย 10 บาทพี่น้อง โอ้ย จักมีหลายๆครับ บักเล่นนี่ครับ ยามเจ้าของปลูกยามใดก็ โอ้ กิโลละ 5 บาท ถืกกะด้อพี่น้อง ยามบ่าวดอนปลูกครับ บ่าวดอนก็มักปลูกนะครับ ปลูกบักเล่น ปลูกบักแตงนี่มักคือกันครับ จักหน่อยก็ปลูกคือกันครับ บักเล่นนี่ครับ กล้าในไว้แล้วครับ เว้าเรื่องอันหนึ่งสู่ฟังพี่น้อง เรื่องบั้งไฟพญานาคเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับพี่น้อง บ่าวดอนเคยเห็นมาแล้วครับ บั้งไฟพญานาคครับ ปีกายนี่ก็เคยไปเบิ่งอยู่ครับ มันก็ขึ้นอยู่ทางฝั่งลาวพู้นแหละครับ จักสิแม่นของแท้หรือของปลอม ก็คล้ายกันแหละครับ แต่ว่าที่บ่าวดอนเห็นเนี่ย มันบ่ได้ขึ้นอยู่น้ำโขงครับ มันขึ้นอยู่ห้วยครับ นั่นบ่าวดอนไปเข้าเวรครับ เข้าเวร 4 ทุ่ม ต้องไปก่อนเวลาครับ เพราะว่ารถมันหลายครับ ขากลับรถเพิ่นมา มันสิข้ามทางบ่ได้ครับ บ่าวดอนก็ขับรถมา มอไซค์มาแล้วครับ ผ่านมาทางห้วยครับ ขึ้นกับตาเลยครับ ลูกหนึ่งครับ โอ้ ว่างามอีหลีครับ สิแม่นของแท้ล่ะครับ เพราะว่าในป่ามันก็บ่มี นอกจากห้วยบ่มีบ้านคน บ่มีเถียงนาเถียงหยังไผผู้ใดครับ บ่าวดอนก็เห็นเทื่อนั้นแหละ เทื่อเดียวแหละครับ ว่า คิดว่าแม่นล่ะครับ เพราะว่ามันเป็นลูกไฟกลมๆ สีแดงๆ อมชมพูนะครับ ฮุ่งอีหลีครับ เพราะว่ามันเป็นป่าทึบครับ เป็นดง เป็นป่าทึบมืดตึ๊บเลยครับ มันขึ้นอยู่ห้วยครับนี่ครับ เว้าให้ฟังซื่อดอกพี่น้อง เชื่อบ่เชื่อก็แล้วกันครับพี่น้อง บ่าวดอนนี่ยอมรับว่าเชื่อแล้วครับ เพราะว่าเห็นกับตามาแล้วครับ หม่องมุมทางนั้นก็เคยขึ้นพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเคยเห็นนะครับ เพิ่นกู้มองไปครับ สุดพอดีหม่องมองสุดแล้วครับ เพิ่นเห็นมันขึ้นครับ หลายปีแล้วครับ บ่คิดว่าเรื่องนี้สิมีคนว่ามันเป็นของปลอมนะครับ มีคนว่าเป็นของปลอม เพราะว่าคนไหลมองอยู่นี่ก็เห็นกันหลายคนครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กลางแม่น้ำครับ ตรงนั้นมันเป็นแก่ง เป็นแก่งหินนะครับ ตรงนั้นครับ มีหม่องเดียวครับอยู่โซนนี้ครับที่เป็นแก่งหินครับ เพิ่นก็เห็นมันขึ้นมาจากน้ำแหละครับ บ่ได้ขึ้นมาจากฝั่งลาวครับ ทางนั้นครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเชื่ออยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นเห็นมันขึ้นครับ มันบ่แม่นลาวยิงปืนหรอกครับ บ้านนี้ก็บ่เคยเห็นเพิ่นยิงปืนจักเทื่อ ช่วงออกพรรษานะครับ โอ้ ยิงปืนนี่ผิดกฎหลายครับ เดี๋ยวพี่น้องเรามาลุ้นมองนำกันนะครับ ใกล้ถึงเวลาสาวแล้วครับ มาพี่น้องเรามาลุ้นไปนำกันครับ กับมองสามชั้นครับพี่น้อง มองสามชั้นน้อยครับ เอาละครับพี่น้อง ผลงานครับ รอบนี้ครับ นี่ครับ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง นะครับ ปลาขาวนี่ครับ ปลาตะมอครับ นี่ครับ โอ้ย ปลายอนแล้วครับพี่น้อง รอบนี้ครับ มีแต่ปลาขาว ปลาขาวตะมอแหละพี่น้อง โลละ 80 ครับนี่ครับ ได้อยู่ดอก 2 โลครับ ทางนี้ก็นี่พี่น้อง เพิ่นเคยเห็นบั้งไฟพญานาคคืออยู่ตรงนี้นะครับ หม่องไหลมองสุดนี่นะครับ นี่หม่องเฮือลำนี้ครับ มันเป็นแก่งหินครับ แก่งหินใหญ่ครับ ตอนหน้าแล้งนี่จะเหลียวเห็นเลยครับ มันจะโผล่น้ำครับ แก่งหินครับอยู่นี่ ทางนั้นก็เป็นเสาไฟข้ามมาแต่ประเทศลาวครับ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากติดตามช่องบ่าวดอนนำแน่เด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ